สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Yeet a Pet นะครับ วิธีการเล่นก็คือ มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลือกสัตว์เลี้ยง เลือกสัตว์เลี้ยงที่คุณจะปานะฮะ แล้วก็ปาไปให้ไกลที่สุด ไปเลย2รอบ3รอบน็อกรอบไปแล้ว เราปาสัตว์เลี้ยงไปไกล 8 เมตรนะฮะ ได้เงินมา 269 ล้าน นี่คือ Pet Simulator ครับ ไม่ใช่ map ปาสัตว์เลี้ยงอะไรทั้งนั้น มันคือ Pet Simulator คือจริงๆแล้วก็มาจาก map Yeet a Friend นะฮะ เป็น map ที่ปาเพื่อนนะครับ แต่อันนี้ปาสัตว์เลี้ยง เปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็ตรงตัวเลยแล้วเปลี่ยนชื่อเกมด้วยนะ ชื่อเกมที่หน้า Roblox นะฮะ เผื่อใครยังไม่ได้สังเกตนะครับ นี่ Pet Simulator นะฮะ เปลี่ยนเป็น Yeet a Pet นะครับ นี่คือ Pet Simulator นะฮะ เปลี่ยนชื่อเกมที่ Roblox ด้วย คือก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือว่าอะไรยังไงนะ แต่ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งไปเลย แล้วสรุปว่าฟาร์มเหรียญยากกว่าเดิมอีกฮะ ผมปลดล็อกหมดแล้วนะครับ เมื่อคืนแล้วก็วันนี้เนี่ยผมฟาร์มทั้งลูกแก้ว ฟาร์มทั้งเหรียญนะฮะในการเปิดสัตว์เลี้ยง สรุปแล้วฟาร์มยากเล่นยากมาก ผมมีสัตว์เลี้ยงที่เรียกได้ว่าน่าจะดีที่สุด ยกเว้น Secret นะฮะ เป็น mythical ที่ดีที่สุดที่มีอยู่ เจ้าตัวนี้ เมื่อวานเปิดได้มาเป็น rainbow นะครับ แล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มอีก 2 ตัว แล้วก็ไปทำเป็น Dark Matter นะฮะ ตอนเล่นนอกรอบนะครับ เอาไว้ฟาร์ม ก็มีพลังคือพลังตอนนี้เนี่ย จะดูจากตรงนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าต้องดูจากพลัง strength ข้างในนะฮะ700 ล้านนะครับตัวนี้ 700 ล้าน strength ทุกตัวเลยเท่ากัน พลังข้างนอกนี่คือพลังขุดปกติ พลังข้างในคือ strength ในการปานะฮะ ส่วนตัวอื่นก็ใส่ตัวไหนก็ได้ที่มีพลังเยอะๆ 19 ล้าน 19 ล้านอ่ะใส่มา พลังตัวใหญ่สู้ไม่ได้นะฮะ ตัวใหญ่คือพลังแค่ 25,000 เอ้ย 490 ล้าน เฮ้ยเขาปรับพลังใหม่เหรอ อันนี้ 500 ล้าน 500 ล้าน จำได้ไหมฮะเมื่อวาน เราใช้ไททานิก 25,000 เองนะ แสดงว่าปรับแล้ว อย่างนั้นตัวใหญ่ก็เอามาใช้ได้ฮะ เมื่อวานใช้ไม่ได้เพราะว่าพลังน้อย วันนี้ปรับแล้ว เปลี่ยนใจหรือว่ายังไง จำได้ไหมเมื่อวาน 25,000 ทุกตัวเลยนะฮะ ตัวใหญ่ วันนี้ 490 ล้าน โอเค อ่ะ แต่ก็ดีแล้ว เพราะว่าตัวใหญ่พลัง 490 ล้านก็พอๆกับเจ้าตัวนี้ พอๆกับ Dark Matter นะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยคือบอร์ดที่ โอ้โห ปาไป 1 billion เลยเหรอระยะทาง 1.5 billion ต้องติดบอร์ด top 100 อันนี้คือระยะทางการปานะฮะ เมื่อกี้ผมปาได้กี่เมตร เมื่อกี้ตัวเดียวนะ มันก็เลยปาได้ไม่ไกล อันนี้ 200 กว่าเมตร แล้วก็ 1 billion อันนี้คือไกลมากๆ ต้องอยู่ในบอร์ดนี้ top 100 นะฮะ 2 อาทิตย์นะครับ ตัดสิน ส่วนข้างล่างตรงนี้ตั้งแต่ 300 ถึง 1,000 นะฮะ อันนี้ได้ตัวเล็กเป็น Exclusive คือเอาจริงๆนะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย กว่าจะรักษาตำแหน่งได้ 2 อาทิตย์ ส่วนต่อมานะฮะ คือเจ้าลูกแก้วอันนี้ ผมฟาร์มเมื่อเช้า แล้วก็มาอัปเกรดตรงนี้นะครับ จนเต็ม 1 ช่องอันนี้คือ ราคาสัตว์เลี้ยงลดราคาลง ที่ผมบอกว่าฟาร์มเหรียญยากเพราะว่าสัตว์เลี้ยงในโซนท้ายสุดนะครับใช้ 10 billion นะฮะ 10 billion เหรียญนี้นะครับในการปลดล็อก แล้วก็ใช้ 4 billion ในการเปิด อันนี้ผมอัปเกรดมาจนครบแล้วลดราคามาครึ่งหนึ่งนะฮะหรือ 2 billion ผมมีอยู่ 763 billion อันนี้คือฟาร์มทั้งคืนนะสัตว์เลี้ยงก็ค่อนข้างดีแล้วด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเขายังไม่ได้ปรับไงตอนที่ผมฟาร์ม ตัวใหญ่คือยังไม่มีพลังเท่าไหร่เลย ผมมีแค่ 5 ตัวอันนี้ที่ใช้ฟาร์มได้ดี ที่เหลือก็ล้านกว่า เพิ่งจะมาปรับแสดงว่าเพิ่งรู้ตัวว่าเหรียญมันฟาร์มยาก กว่าจะเปิดได้กว่าจะได้ตัวใหญ่นะฮะ ที่จำได้เมื่อคืนผมปาไปรอบหนึ่งผมได้ประมาณ 800 ล้าน 800 ล้านไม่ถึง 1 billion นะฮะ 800 ล้านแล้วกว่าจะปาเสร็จนะครับ รอบหนึ่งใช้เวลานานอยู่เพราะว่ามันปาไปไกล แต่อันนี้น่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิมมากเพราะว่าตัวใหญ่ปรับพลังแล้วอ่ะลองดูก่อนนะ สักทีหนึ่งคือปลาตัวไหนก็ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่สำคัญ อันนี้คือนอกรอบ ไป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 เรื่อยๆ ทะลุไปนอกรอบ โอ้โห แล้วคนที่ปาได้1 billion นี่เขาปายังไงเนี่ยอ่าฮะ ได้ 1.35 billion รอบหนึ่งได้ 1.3 billion ฮะ ยังเปิดอันนี้ไม่ได้ตัวหนึ่งเลยอะเป็นไปได้ว่าอันดับหนึ่งเนี่ย อาจจะมีตัว secret เยอะ พลังการปาสูงนะครับ ตัว secret มันเปิดยากมากรอบนี้ ตัว secret คือตัวไหนรู้ไหมฮะ Skibidi ครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน พูดเรื่องนี้ต่อ อัปเกรดพลัง อันนี้คือยังอัพไม่ครบ ยังมีอีกอันหนึ่ง อันนี้คือเพิ่มโชคในการเปิดตู้นะครับ อีก 7,500มีอยู่อัพไป แล้วก็อันอื่น อันนี้คือ critical คือยิ่งมีโอกาสปาได้ไกลขึ้น ถ้าปาแล้วติด critical นะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดฟาร์มตอนแรกเนี่ยให้อัพอันนี้ก่อนเลย ระยะวงในการเก็บลูกแก้วนะครับ มันจะเก็บได้ง่ายขึ้นมาก เราไม่ต้องเดินไกลนะฮะ อัพอันนี้ไปก่อน ส่วนอันข้างล่างเนี่ยน้อยสุดไม่ค่อยจำเป็นเพราะว่าเป็น strength ที่ได้จากการเก็บลูกแก้ว ซึ่งแต่ละรอบมันจะ reset ใหม่นะครับ เวลาประตูปิดปุ๊บ อันนี้ก็จะ reset ใหม่แต่ว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นพลังพื้นฐานก็ยังอยู่เหมือนเดิมปกติ คือถ้าเกิดอยากได้เพิ่มก็คือก็ต้องเก็บลูกแก้วเยอะๆ เก็บลูกแก้วเยอะๆ แล้วก็ค่อยปานะฮะ แต่รอบหนึ่งมันเก็บได้ไม่นานอ่ะ โอเค เก็บยากมาก ลูกแก้วลูกหนึ่งคือ1แต้ม2แต้ม มันเก็บยากนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะ spawn เยอะขึ้นนะ เมื่อเช้าไม่ได้เยอะขนาดนี้ พอเราเก็บจนเต็มเกจตรงนี้นะฮะครบ 10,000 ลูกแก้วก็จะ spawn เพิ่มขึ้นอีก 5 เท่า ในเวลา 2 นาทีนะครับ ประมาณ 2 นาทีถ้าจำไม่ผิดนะ มีระยะเวลา 2 นาทีในการ spawn ตรงนี้คูณ 5 เท่าแล้วก็รีบเก็บนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ มันก็เก็บได้เพิ่มขึ้น รอบหนึ่งได้ประมาณ 2,000 ตอนคูณ 5 อ่ะ ประมาณนั้น นี่คืออัปเกรดแล้ว ลดราคาสัตว์เลี้ยงแล้ว แล้วก็ปลาฟาร์มเรียบร้อยแล้ว ก็ยังยากนะฮะ ผมฟาร์มมา 764 billion ลองเปิดดูเลยดีไหมอ่ะ boost เรียบร้อย เรามาเปิดเลยดีกว่า สัตว์เลี้ยงนะฮะอ๋อให้ดูก่อนให้ดูก่อน เจ้า Secret นะฮะ ตัวล่าสุด Skibidi Cat อ๋อเขาเรียกว่า Toilet Cat Toilet Cat คือ Skibidi นั่นแหละ ตอนนี้มี 80 ตัว มีแค่ 80 ตัวเองเหรอ โอ้ทำไม Secret แต่ละรอบมันเปิดยากเปิดง่ายไม่เท่ากันเนี่ย Legendary เก็บเฉพาะที่เป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ ตั้งแต่โกขึ้นไป โอเค มา ดูสิ นี่ Mythical มี rare นะฮะ ตัวต่ำสุดคือ rare Epic Legendary ยังไม่มา อ่าฮะ เปิดได้ไม่เยอะนะครับ ตัวหนึ่ง2 billion ครั้งละ 8 ตัวก็ 16 billion นี่ผมอัพโชคหมดแล้วนะ ในตู้ boost เมื่อกี้ ยากเกินยากเกิน แล้วกว่าจะได้ตัวใหญ่นะฮะ เค็มเกิน ฟาร์มทั้งคืน boost ทุกอย่างหมดแล้ว mythical แค่ตัวเดียวครับ Legendary มันก็มาทำอะไรไม่ได้อะคือตอนอีเวนต์เนี่ยมันฟาร์มเหรียญแป๊บเดียว แล้วก็มาเปิดได้นาน อันนี้มันฟาร์มเหรียญนานมากๆ กว่าจะได้มาเปิด แล้ว โอ้โห คุณเพสตัน ตัวที่สองฮะ <laughs> สองตัว ไม่ใช่ rainbow ด้วยนะ โอ้โห เชื่อเขาเลย หมดแล้วครับ ฟาร์มทั้งคืนจนถึงเมื่อเช้า เปิดได้ mythical 2ตัวถ้วนฮะ ยังไม่ได้ secret นะฮะ secret น่าจะอยู่ทุกตู้ละมั้ง แต่ว่ามันออกแค่ 80 ตัวมันก็น้อยมากๆอ่ะ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะมาเฉพาะตู้นี้ เพราะว่ามันเก็บเหรียญนานกว่าจะได้เปิดนะฮะ โอเค ไปตลาดกันครับ Toilet Cat มี 84 ตัวแล้ว มีด้วย ให้เดานะฮะ โหเต็ม ให้เดา เดากันว่าราคาเท่าไหร่ฮะ ผมว่า trillion เป็น trillion มีโอกาสเป็น trillion ถ้าเกิดไม่ถึง trillion ประมาณ 300-400 billion ผมซื้อเลย <laughs> ผมซื้อเลย <laughs> ซื้อ 300-400 billion ผมซื้อ อยู่ไหน 1.5 trillion เห็นไหม โอ้โห ราคาแพงมาก strength เท่าไหร่ไม่บอกเพราะว่ามันจะบอกก็ต่อเมื่อเราไปอยู่ใน world นู้นนะฮะ อันนี้คือพลังปกติ 35.2 quadrillion นะครับ ไม่ได้เยอะ คือเข้าใจได้นะ มันมีแค่ 80 ตัว เฮ้ย 350 billion What What ผมพูดไว้ว่าผมต้องซื้อใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะ ซื้อแล้วนะครับ ผมซื้อแล้วนะครับ ผมซื้อแล้วนะครับ อาจจะแพงเกินไปก็จริงแต่ว่าผมพูดไปแล้วไงเมื่อกี้ว่าจะซื้อ เราก็ต้องซื้อ คือมันไม่คุ้มหรอกแต่ว่าเอามาเหอะ อยู่ไหน เอ๊ Toilet Cat มาแล้ว <laughs> ไปดูหน่อยพลังขุดเท่าไหร่ โอ้ my god ไม่คิดว่าจะน้อยขนาดนี้ 350 billion มีเป็นกลิ่นส้วมออกมาด้วยอ่ะ เป็นออร่านะฮะ เห็นไหมเป็นควัน 80 ล้าน strength อันนี้คือตัวธรรมดา ถ้าเป็น Rainbow Dark Matter ก็คงต่างจากตัว Mythical ไม่เท่าไหร่นะครับ คิดว่านะ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองไปหาดูตัว Rainbow แต่ไม่ได้เสียดายนะ ซื้อไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาใหม่ได้ไม่เป็นไรเจมเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะเกม เก็บไว้ก็เปล่าประโยชน์นะฮะ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าฟาร์มอีกดีไหมเพราะว่ามันก็ต่างกันไม่เยอะอะ พอมีตัวใหญ่มาเมื่อกี้นะฮะ ลองฟาร์มดูก็ได้แค่1 billion ต่อ1รอบ เปิดยังไม่ได้เลยนะฮะตัวหนึ่ง มันใช้เวลานานมาก ฟาร์มยากกว่าตอนอีเวนต์เยอะ เยอะกว่ามากเลยนะฮะ คือจริงๆอ่ะอยากเปิดให้ได้ secret หลายๆตัว ให้เป็นแก๊ง Skibidi นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าตู้นี้มีไหม สองตู้นี้เปิดได้หรือเปล่า ถ้าเปิดได้ก็คงเปิดตู้นี้เพราะว่า สัตว์เลี้ยงที่จะเอามาเพื่อฟาร์มในการปาคงไม่ต้องการและไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ยกเว้นตัวใหญ่ มันเหมือน Angry Bird เลยนะ อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ